ชเมลโล่ชีสยืดค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha แชร์สูตรสไลม์จะ30 EP แล้ว 30 EP แล้วทุกคนตื่นเต้นมากๆเลย หมดแล้วน้องบอกว่าให้เราทำสไลม์แบบ คอมาบอกคอมาบอกอุ้ยฉันอยากได้เธอทำยังไงดี เดี๋ยวจะไปหาเบอร์มาเบอร์หนึ่งแล้วเราก็จะใส่โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเอาไว้ถูกปะแล้วเราก็จะมาเปิดเป็นเวลาทุกคนคิดว่าเวลาไหนดี แต่ทุกคนจะต้องจดเตรียมไว้หมดแล้วนะใครที่โทรมาคือต้องพร้อมมากนะเพราะมันจะแบบสดๆนึกออกปะ สดๆเราก็ไม่ได้ไลฟ์สดสิเนาะ ถ้าเราไลฟ์สดทาง Facebook แล้วเราเอามาตัดลง YouTube อ่ะ เฮ้ยมันจะได้2ตอนเลยนะแกมันจะเรียวมากๆเรียวริโกโอเคดีโอเคเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดใน Facebook ดีกว่านะแฟนเพจ Facebook Papapha ตรงนี้กดเอาไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงได้บ้างแนะนำมาใต้ล่างคลิปนี้โอเคปะโอเคเรามาดูกันเลยวันนี้เป็นของน้องอะไรและสุดอะไรนั้นตามไปดูกันเลยจ้า ฮัลโหล 안녕하세요ฮัลโหลค่ะเจ๊พาหนูชื่อใบเตยค่ะวันนี้มาแชร์สูตรสลามค่ะสลามสูตรนี้มีชื่อว่ามาร์ชเมลโล่ชีสยืดค่ะ เพิ่งแชร์เป็นครั้งแรกนะคะไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะอุปกรณ์แรกนะคะเอาน้ำใสค่ะ กาวน้ำขุ่นน้ำเปล่าค่ะสีชมพู สีฟ้า สีเหลืองค่ะกลิ่นวานิลาแป้งเด็กยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะกากเพชรสีเงินโฟมโกนหนวดน้ำยาทำสลามค่ะถ้วย4ใบนะคะพี่พาเตรียมมาตรงนี้4ใบไม่ยกเนาะอุปกรณ์มีแค่นี้แค่ไงเราไปลงไปทำกันเลยโอเคค่ะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่กาวน้ำขุ่นนะถ้วยละ3ช้อนนะคะใส่เข้าไปเลย
1 2 3
แล้วก็จะใส่กาวน้ำใสนะคะอย่างละ2ค่ะ2ช้อนโต๊ะ
1 2
และใส่น้ำเปล่าอย่างละ2ช้อนนะคะ
1 2
ตรงนี้แหละน้องบอกแล้วนะคะใส่สีอย่างละ2หยดแต่ละถ้วยแต่อีกถ้วยหนึ่งไม่ต้องใส่1 2เราจะเก็บ1ถ้วยไว้เห็นไหมต้องมีอะไรแน่ๆเลยต้องเป็นวิปครีมอะไรงี้เป้าตัว1 2นี่นะคะสีฟ้าสวยทั้ง3สีเลยนะ1 2แล้วก็ใส่กลิ่นนะอย่างละ3หยดเนาะกลิ่นนี่ค่อนข้างจะกะยากหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆหยดลงไปค่ะ นี่นะคะเป็นนมชมพูเลยงั้นเก็บถ้วยนี้ไว้ก่อนไหมอ๋อใส่โฟมโกนหนวดอย่างละ3ปื๊ดนะคะ ชอบมากชอบใส่โฟมค่ะ1 2 3ไอเหมือนงูเลยกิงกอย <laughs> งูกิงกอย มีด้วยเหรอพี่ผา ด้าเรียบร้อยแล้วนะคะมาร์ชเมลโล่ของเรานะคะครบแล้วทุกสีเลยสีขาวสีชมพูสีเหลืองสีฟ้านะคะแค่นี้เองเราก็ใส่น้ำยาทำสไลม์จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนค่อยๆใส่นะป้าพาจะใส่น้ำยาป้าพานี่แหละถ้าใส่บอแหลกอะมันจะเป็นเร็วแต่ว่ามันจะไม่นุ่มค่ะทุกคนแต่ว่าใส่น้ำยาป้าพาจะเป็นช้าแต่ว่าต้องค่อยๆนวดแล้วก็ใช้น้ำยาเยอะกว่าค่ะแต่ว่าสไลม์จะเข้ากันแบบว่า perfect อะไรอย่างนี้เดี๋ยวขอตัวไปคนก่อนนะ ทุกคนเสร็จแล้วสีนี้คือแบบมาร์ชเมลโล่ที่แท้ true ค่ะทุกคนดูดิทุกอย่างมัน perfect กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะคะน้องบอกว่าให้เอาทั้งสี่สีมาผสมกันแกเพราะฉะนั้นจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนป้าพาจะเอาสีขาวไว้ทั้งหมด3ค่ะ3เวล3เวลแบบนี้3เวลแล้วเราก็เอาสีฟ้าวางค่ะนี่สีชมพูวางค่ะ แล้วก็เอาสีเหลืองวางค่ะแบบนี้เลยว้าว สุดยอดมากพี่พาคิดได้ไงเนี่ยฮะสวยอ่ะมาร์ชเมลโล่ ที่แท้ทุกสวยมากทุกคนสวยจริงจังอ่ะป้าพาชอบอ่ะสูตรนี้ชอบมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี้ยมันจะต้องมีแป้งด้วยทุกคน <laughs> ลืมใส่แป้งอีกอย่างละ3 2ปื๊ดหรือยังไงเนี่ยแหละ คือสวยมากตอนนี้ดูดิ ดูดิ <laughs> สวยตรงกลางมันก็จะเป็นยูนิคอร์นแล้วอ่ะสวยจริงจังอ่ะช่อง มาร์ชเมลโล่ชีสยืดค่ะดู ชอบปะ ถ้าพี่พาชอบทุกคนก็ชอบเชื่อดิหุยมันฟินอ่ะทุกคน พี่พาให้น้อง10คะแนนเต็มเลยค่ะแบบไม่ต้องสงสัยนะคะดูดิตรงนี้นะเนี่ยตอนที่พี่พาทำอย่างเงี้ย มันเหมือนอะไรติมเรนโบว์ทุกคนเหมือนเลยอ่ะ ต้องไปซื้อกินแล้วอ่ะเดี๋ยวจะไปเซเว่นนะไม่รู้เขาเลิกขายหรือยังเนาะแล้วปนกันจะเป็นสีอะไรทุกคนว่าถ้ามันเป็นชมพูกับฟ้านะมันจะเป็นม่วงโอ้ แต่ว่าถ้ามีเหลืองด้วยมันอาจจะหม่นๆนิดนึง ทุกคนอยากได้สีนี้นะ มีแฟนคลับว่าพามาขอซื้อสลามสีนี้กันหลายคนมากๆ ประเด็นคือเราต้องซื้อ3สีแล้วไปผสมเองพอผสมแล้วสีมันก็จะกลายเป็นสีไม่สวยค่ะทุกคน มันจะกลายเป็นสีแบบมั่วๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่วิธีแก้ก็ไม่ยากค่ะ เราก็แค่เอาสีเข้มๆใส่เข้าไป เช่น สีแดงหรือว่าสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไงเราไปดูกันเลยค่ะ Q&A น้องถามอะไรเป้าพากันบ้าง ตามไปดูกันเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะ พี่พาชอบดูซีรีส์เรื่องอะไรคะ ตอนนี้พี่พาก็ติดซีรีส์เรื่องอะไรนะ ที่มันเกี่ยวกับเกมฆ่าๆกันนะ อันนั้นแหละลูกมันอะไรนะ Squid Game ใช่ไหมอันนั้นแหละประมาณนั้นแหละนะคะ พี่พาชอบเล่นเกมแนวไหนคะ เมื่อก่อนพี่พาชอบเล่นไอเดนเดี๋ยวนี้พี่พากลับมาเล่น Cookie Run Cookie Run ที่มัน run น่ะมันวิ่งอะนะไม่ใช่ Cookie Run แบบสร้างบ้านอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ Cookie Run แบบวิ่งวิ่งอะกลับมาติด Cookie Run ตัว คำถามสุดท้ายค่ะพี่พาชอบทำงานอะไรมากที่สุดคะช่วยกันดันจ้าขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะคะพี่พาชอบ ติดเพชร ทำงานพี่พาก็จะชอบเหมือนร้อยลูกปัดนี่เห็นไหมลูกปัดเต็มข้างหลังร้อยลูกปัดทำแมสทำอะไรเนี่ยสร้อยข้อมือสร้อยอะไรเงี้ยชอบค่ะทุกคนถ้าใครชอบเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ดีนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ EP นี้ก็มาแบบสุดๆแล้วนะคะ แกใกล้แล้วเข้าไปทุกทีถ้าใครได้มียอดวิวเยอะที่สุดนะคะ ภายในเถิบไปอีก10 วันนะ เราจะมาประกาศผลก็จะได้สลามชุดใหญ่ปาพาไปครอบครองนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ